สวัสดีนะครับวันนี้เจอกัน ช่วง เที่ยงเที่ยงนะครับกับแดดที่ร้อนระอุนะครับตอนนี้ก็อุณหภูมินะครับ45 องศานะครับโอ้เรียกได้ว่าร้อนกันสุดๆเลยนะครับวันนี้ เราอย่าร้อนตามแล้วกันนะครับ มาดูเจ้าเวฟ 110i ปี 2019 คันนี้นะครับ โซ่ ทำไมข้างหลังมันถึงขาดแบบนี้ ฮะ นี่ขาดซี่ขาด นี่สองซี่เลยโซ่
สองซี่เลย
อันนี้เขาให้ทำอะไรลูก
ไม้สานหลบปั๊มครับ
สานหลบปั๊ม
ใช่
เปลี่ยนซี่ใหม่ใช่ไหม
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่สานหลบปั๊มแสดงว่าน้องเขาใส่ปั๊มใหม่นะนี่ ต้องหาปั๊มมาใส่นะนี่ใช่ไหมนี่ ใช่ไหม
ซื้อปั๊มมาแล้ว แต่ไม่ใส่
ใส่ไม่ได้ชน
ลืมว่า
ลืมมาซี่มันสานแบบธรรมดา ก็เลยมาให้ ที่ร้านสานหลบปั๊มให้นะครับนี่ จัดการมา จัดให้ได้นะครับ ไม่ต้องกลัว ตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเวฟ 110i ดุมเวฟ 110i นะครับ ที่เอามาให้สานหลบปั๊มนะครับนี่ ฝั่งนี้นะครับดิสเบรกนะครับก็จะเข้าไปด้านในหมดนะครับเป็นการหลบปั๊มนะครับ ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับไขว้ ฝั่งขวานะครับฝั่งดิสนะครับก็จะหลบแบบนี้มีสลับสั้นสลับยาวเหมือนเดิมนะครับแต่หัวหลบในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ฝั่งหัวยาวนะครับก็จะไปอยู่ข้างล่างฝั่งหัวสั้นนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่าหัวหลบในนะครับช่างใหญ่ใส่เลย รองให้ด้วยนะครับ ทดสอบดูหน่อยซิ นี่ หลบปั๊มนะครับ อันนี้ของเขาใช่ไหมลูก
ของเขา
เอา ชึบ นี่ งี้แสดงว่าเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนปั๊มเองเนาะ ทดสอบรอบหนึ่งไป ตอนเย็นน้องๆเขามาเอานะครับนี่ ซี่ลวดด้านหลังขาดนะครับ3ซี่4ซี่ เรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อย